เนี่ยเราต้องใส่ฟิลเตอร์ก่อนเนี่ยมันทำไมมันใส่ฟิลเตอร์แล้วมันหลุดอะ่ะมันต้องทำไงอ่ะก็ได้แต่แบบกดออกปุ๊บมันจะหลุดเลยก็ไม่ต้องกดไงแต่เดี๋ยวก็ต้องกดคอไปพี่พว,วัอุยุ้ยไวมาก ใช่และนะ 20, <000. S 1> วสองหมื่นเวอร์ฮุเยอะมากสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้ก็มีเกรสพิเศษมันทำยังไงวะ ยมนยังไม่รับอ่ะมาแล้วอเออต้องฝึกเต,เตะปะชาร์จแบตอยู่ตรงนี้มืมอดอะ่ะฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับตอนสุดท้ายของพวกเราเางเล่นปูนไรเงยังไรกันบ้างแ่นปูหลอกลับปูเออแล้วจะงงปะ ใหเราต้องความเพียงข้างกันก่อนะกางกินะทุกคนถึงแม้ว่ามันจะสั้นน่ะแต่มันปพ้่มปิ่มไปด้วยความรู้สึกนะผมว่ามีความสุข <c oughs> อ่ะทีนี้จะพูดอะไรกันดีกับคนดูทุกคนนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเรายังไม่อาบน้ำนะครับหัวแข็งกันใช่ตั้งแต่เช้าอ่ะทำผมตั้งแต่ตั้งแต่สิบโมงคุณรู้เท่าไหร่ไหมสามหมื่นสามหมืนกวา พินแต่จบแบบงงๆอ้ยงมงงนี่งมงมาแล้วทุกคนเปิดประเด็นเลยไหมเปิดประเด็นเลยดิวอ่ะกองหลายๆคนนะ่ะเขาก็แบบคาดหวังเยอะอะเนาะแต่เราพูดถึงเรื่องซีรีส์วันนี้ก่อนดีกว่าสำหรับสำหรับตัวยินเอง ซีนไหนที่คิดว่าดูแล้วแบบรื้อมากเลยสำหรับวันเนี้ยสำหรับ e p พแปดตัวสำหรับตัวผมเองผมชอบซีนจบมากๆเลยอือืเพราะอะไรเพราะว่าซีนจบมันมันเป็นฟิลอบอุ่นมากๆอะ่ะพอด้วยความที่ใส่สาวบวกกับการสแสดงกับคำพูดคำจาระสิ่งที่พวกเขาผ่านกันมามันและยิ่งกับย้อนไปตั้งแต่ตอนต้นให้ถึงไอันนี้นมันยิ่งรู้สึกแบบ อบอุ่นกว่าเดิมะมันบวกกับมันเป็นพาร์ทสุดท้ายของพวกเราจริงๆแล้วมันสุดท้ายแต่ไม่อะไรไม่ท้ายสุดอยู่อะไรถูกต้องเฮ้ยในๆอีกแล้วนะคุณหยินเนี่ยอาถามถามคุวอบ้างดีกว่าว่าสําหรับ EP8 แปดวันนี้ชอบซีนไหนอืมเหมือนกันเลยผมก็ชอบซีนสุดท้ายเหมือนกันตอนแรกมันจะไม่มันก็จะจบไปแบบดด้อๆเลย จ,จบแล้วนะแต่ว่าเอาพอพอพอมันมีซีนแบบย้อนกลับไปอ่ะมันเหมือนว่าตัวละครมันได้ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแล้วอ่ะเออมันก็เลยทําให้รู้สึกผูกพันกับตัวละครมากเลยเออแล้วก็จบจบเป็นการจบที่แบบผมผมรู้สึกว่าโอเคมากดีมากมันการจบที่ดีสําหรับซีรีส์<ด>สร้างของพวกเราเลยคือเป็นสีตอนที่ทําให้หลายๆคนแบบ อินแล้วก็เชื่อว่าแบบ V, v ีกับมาร์กมีตัวตนจริงๆคิดว่ากระแสตอบรับทางเนี้ยกับการขึ้นอันดับหนึ่งเทรโลกคือมันที่สุดของชีวิตแล้วแหละอยากรู้ว่าแบบความรู้สึกของของวอกันดีกว่าว่ามันมันปลื้มใจภูมิใจขนาดไหนกรับครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราแบบได้อันดับหนึ่งเทรโลกอะไรเงี้ยแล้วก็หนึ่งล้านทวิตหนึ่งล้านกว่าทวิต เหมือนเหมือนได้เหรียญทองโอลิมปิกอ่ะอืมจากจากเขาที่นายยังบอกได้เหรียญเงินใช่ไหม <laughs> ใช่ใช่คือมันโอ้ที่สุดในชีวิตละไม่คิดว่าจะได้มีส่วนร่วมกับอะไรที่มันเป็นสากลขนาดเนี้ยระดับโลกขนาดเนี้ยเออมัน,ม,นมันไปไกลมากเลยมันอื่ะสำหรับยิน,นล่ละส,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 สำหรับยินเป็นไง ความรู้สึกต่างๆมันมันมัน,ม,นมันดีใจจนพูดไม่ออกเลยอ่ะเราทั้งหมดสามคนที่อยู่ในห้องห้องนี้มัน mm hmm. ยิ้มไม่หยุดเลยนะตั้งแต่พอเราเห็นมีคนร้องไห้ด้วยได้ข่าวพอพอมีคนร้องไห้ด้วยขึ้นทวิตเตอร์มีคนร้องไห้แล้วก็คือมันดีใจแล้วอ่ะแล้วอย่างผมไม่ได้คาดหวังก็เขาคาดหวังอะไรอยากให้มันได้ที่หนึ่งเนะี mm ่ย hmm. แต่แบบ ผมเชื่อว่ามันยากอ่ะมันมันยากแล้วค่อนข้างมันมันปลื้มปิติมันปลื้มใจที่ทุกคนรักพวกเราจนทําให้มันเกิดขึ้นนะครับอืมีใจจริงๆนะมันคือครั้งหนึ่งในชีวิตใครจะแบบไปได้ขึ้นอย่างเนี้ยมันมันไม่มีเลยนะมันคือที่สุดในชีวิตแล้วที่เราได้ไปทั้งที่หนึ่งเซนโลกที่หนึ่งเซนไทยแล้วก็ติดในหลายประเทศอีกหลายๆประเทศแล้วก็แล้วก็ล้านทวิตในชีวิตเราแล้วตอนนี้มันคือหนึ่งล้านแล้วหนึ่งล้านกว่าทวีตแต่มันมันเกินคนนะ มันเกินกว่าที่พวกเราเกิดมาแล้วเจอผมสรบผมยี่สิบกว่าปีอันนี้เป็นอะไรที่มันรู้สึกเป็นหนึ่งในความสําเร็จชีวิตอะมันสามารถไปเล่าต่อในอนาคตเป็นเรื่องเล่าของเราได้ยันลูกบวชเลยมันเป็นหนึ่งบทของชีวิตเราที่มันถือว่า s u c c e s นะครับผมนี่แบบถ้าสมมุติพ่อกับแม่รู้คมแบบปลื้มใจอะเนาะว่แบบเฮ้ยทำไมลูกเราแบบแมสระปะลูกแมสล้วครับแมสแล้วนะ พี่วอลรูร้ตัวเป้าว่าตอนนี้แมสแล้วนะแมสแล้วฉันแมสกว่านี้ไม่ได้แล้วแก <laughs> อะแล้วอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างเดียวเดี๋ยวผมแป๊บหนึงได้ไหมพี่ทําไมเดี๋ยวผมผมขอย้ายที่ชาร์จแบตพี่มาข้่ไในห้องได้ปะ <laughs> อะเรามาเจอกันแล้วทุกคน <laughs> <laughs> คือต้องไปไลฟ์ในห้องนะครับต้องแยกกันไลฟ์เพราะว่ามันจะสั่นอนมันจะสะท้อนนะครับขยายทุกคนเห็นแล้วอยากตอนนี้แบตใช้กล้องแบตผมจะหมดผมก็เลยต้องเอ่ยกไปเลยยกไปทางอันเลยใช่ไหมลัทธิหนึ่งนะครับคือมันดีใจจะแบบผมชาร์จแบตหนึ่งไม่อยากร้องกระเขินแม่ มันแบบเออแม่งสุดอะสุดสุดจริงๆคือคนคนเดงจะทำได้ขนาดานีน้มันมันยากอ่ะอยากขอบเอางี้ดีกว่าอีกหนึ่งคำถามที่อยากรู้อยากขอบคุณอะไรพี่วอที่แบบพากันมาได้แบบถึงจุดจุดนี้อยากขอบคุณอะไรพี่วอไม่ต้องเขินกันนะแบบบอกได้เต็มที่เลยก็ ผมก็อยากขอบคุณอ่ะจริงๆแล้วมันผมก็มีไปแอบคิดว่าถ้าเราไม่ได้เล่นด้วยกันะอืะถ้าเป็นคนอื่นหรือว่าตัวพี่ไปเล่นกับคนอื่นแล้วตัวผมไปเล่นกับคนอื่นอ่ะไม่รู้หรอกว่าผลมันจะดียังไงแต่ว่าพอเราเล่นด้วยกันแล้วมันมันไปด้วยกันได้อ่ะมันสามารถคือเราทั้งคู่สามารถไปด้วยกันแล้วมันมีจุดนี้โคตรโคตรมีความสุขที่แบบครั้งหนึ่งได้มาเจอพี่ได้มาเจอพี่อ่านได้มาเจอหลายหลคนที่ทําให้เกิด เรื่องราวในวันนี้อ่ม่งโคตรยอดอ่ะเป็นความสุขจริงะเนะี่ยร่วมเป็นตำนานด้วยกันเวยสำหรับวอล่ะคือแบบความรู้สึกที่แบบได้มาเล่นคู่กับหยีดแล้วแบบพากันมาถึงขนาดนี้ความรู้สึกส่วนตัวคิดยังไงอยู่ตอนนี้คิดยังไงอ่ะเออ พูดได้เต็มที่เลยไม่ต้องแบบอายเขินน้องอยากรู้ความรู้สึกหลายๆคนก็อยากรู้คงคิดเหมือนกันเลยว่ามันถ้าผมไปคู่กับคนอื่นหรือว่าคู่กับใครอ่ะมันคงมันคงไม่รู้จะเป็นยังไงมันไม่น่มนามันคงไม่ดีขนาดเนี้ยจริงๆเพราะว่ายิ่นเป็นคนที่กระตือรือร้นมากแล้วแล้วพยายามมากตอนถ่าย แล้วทุกๆอย่างมันมันจริงใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยอย่างที่ผมบอกว่าครั้งแรกอะ่ะที่เราเจอกันเราเราไม่คุยกันเลยนั่นนั่นก็คือความจริงที่สุดว่าเราเราไม่พยายามเข้าหากันโดยที่เราต้องหาเรื่องคุยกันก่อนหรือเปล่าต้องอยากให้สนิทเพื่อเพื่อจ<ท>ำสิ่งที่ออ<ร>มาดีอืมเราเราไม่ได้พยายามแบบนั้นเลยแล้วสุดท้ายมันสนิทกันเองตามธรรมชาติถึงมันจะ ระยะเวลามันจะยาวยาวมากที่เราจะเริ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วขอบคุณมากน้องร้องไห้แล้วนะพี่วอลอะไรน้องร้องไห้แล้วนะน้องร้องไห้แล้วนะเนี่ยโอ้ยขอบคุณมากคืออะไรร้องไห้ใส่กันไม่ได้ละห้ามอะไรร้องไห้ใส่กันนะ อ,อ่อจริงจริงๆอีกหนึ่งอ,อย่างที่อยากให้ยินกับบอขอบคุณแบบแฟนคลับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเอาเป็นบอก่อนดีกว่าก็เออ<ม>ขอบคุณไม่ดิวดิวขอบคุณทุกคนจริงๆโอ้วันนี้แบบสุดยอดมาก มันเหมือนเป็นซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์ของผมหรือว่าผมยินหรือว่าของพี่ผู้จัดหรือว่าใครทั้งนั้นเลยมันมันมันเหมือนเป็นซีรีส์ของพวกเราเลยคือไม่มีคุณทุกคนเนี่ยมันมันจะไม่มาได้ไกลขนาดนี้แล้วมันจะไม่มีโอกาสจะเป็นซีรีส์ใหญ่ได้ทุกทุกคนทุกคนเอนดูเรอทุกคนเห็นศักยภาพแล้วทุกคนอยากให้เราได้ไปต่อ,อจริงๆอ่ะ ไม่มีทุกคนวันนี้มันก็จะไม่มีเทนทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศไม่มีเทนทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของโลกไม่มีความยิ่งใหญ่มันจะขาดความสําคัญไปเลยถ้าเกิดมันขาดทุกคนไปขอบคุณมากจริงๆที่เออที่ทําทําให้มันมีค่ามีความหมายกับพวกเรามากอ่ะยินบ้างขอบคุณแบบทุกๆคนกับแฟนคลับ ก็เหมือนกันครับผมอยากจะขอบคุณทุกคนจากใจจริงในทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในช่วงชีวิตเราในตอนนี้ครับมันมันมันเรียกว่ามันมันที่สุดอะมันมันสุดจริงๆอะผมโอมันโอ้ยคุณไม่ออกขอบคุณนะครับร้องไห้แล้วมาฮะัมันขอบคุณครับทุกคนมัน อ่ะพูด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 ไปพูดไปมันเป็นความดีใจที่แบบถึงแม้มันร้องให้มันมันก็เออมันเป็นความดีใจจริงๆอ่ะที่มีจุดนี้อ่ะต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วก็รักทุกคนเหมือนกันครับแล้วก็ดีใจที่ทุกคนรักพวกเราทุกคนเช่นกันครับขอบคุณครับอ่ก็ถือว่าแบบภูมิใจอ่ะน้องมันก็แบบผ่านมาถึงจุดนี้แล้ว จริงๆอย่างอย่างที่บอกหลายๆคนแบบที่หลายคนที่ยินจากยินบอกว่าถ้าทําถึงเทนที่หนึ่งทวิตโลกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะทุ่แม่นอนจริงๆเราเราเราสัญญาได้นะแต่แต่อยากให้แบบอยากให้ดูให้จบโปรเจกต์ก่อนนะเข้าใจปะคือมันยังเหลืออีกเรื่องหนึ่งซึ่งทั้งสามเรื่องคือมันเป็นชีวิตของคําว่า End of Love อมันถ้าขาดเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปก็อาจจะไม่มีคลลักเกิดขึ้นก็ได้ คืออยากให้ทุกคนแบบดูให้จบก่อนแล้วหลังจากนั้นน่ะข่าวดีอ่ะมันมีแน่แต่ขอให้ทุกคนช่วยกันดู end of love จนจบโปรเจกต์นี้สนับสนุนกันต่อไปน้องอีกสองคนด้วยอีกนิดนึงดีกว่าอยากให้ยินกับวอฝากแบบพูดถึงในอนาคตแล้วก็ในผลงานหรือว่างานต่อๆไปที่จะแบบไปออกงานหรืออะไรเงี้ยอยากบอกอะไรกับ ทุกๆคนว่าหลังจากนี้ถ้าแบบไม่ได้เจอเราแล้วในคนรักเนี้ยอยากให้เขาแบบคอยซับพอร์ตเราอะไรยังไง่ะเอาเป็นยินก่อนดีกว่าก,ทกนน็ทุกคนเลยครับทุกคนเลยถิงม้ว่าเราเนในผลงานข้าง,งหน้าไม่ว่าเราจะเจอหอเราไม่เจอกันในอนาคตน,นะครับคนรักจะเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ผมยินดีแล้วที่ครั้งหนึ่ง ในชีวิตในชีวิตทุกคนอยู่กับผมณจุดจุดนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนรักผมต่อต่อไปในอนาคตนะครับผมเชื่อว่ามยังเส้นทางยังไม่จบแค่นี้มันต้องไปได้ได้อีกก็ไม่ว่าจะเกิดอ,อะไร <ทำ S 1> ขึ้นกันกนองนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็อยู่ข้างๆผมครับอยู่ข้างๆพี่วออยู่ข้างๆทุกคนแล้วก็พวกเราก็ยังคงรักกันดีอีกนานๆตลอดไปแน่นอนครับอ่ะพี่วอบ้าง อืก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับก็เรื่องของเราในพาร์ทเรามันก็จบลงไปแล้วแต่ว่าวันเนี้ยวันเนี้ยมันจะมันจะไม่รู้ว่ามันจะฝังอยู่ในความทรงจําเราไปนานหรือไปตลอดไปเลยอะ่ะว่าวันหนึ่งเรากับทุกคนอะ่ะร่วมพาสิ่งที่เรารักสิ่งที่ เราถึงจุดจุดเนี้ยอันดับหนึ่งของโลกอ่ะก็อยากให้จำโมเมนต์นี้เอาไว้ว่าเราได้พยายามแค่ไหนกับสิ่งที่เรารักอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นก็อยากให้ติดตามกันต่อไปครับอยากให้ใช่ รับรู้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคนพาเรามาถึงแบบ Twitter อันดับหนึ่งเทนโลกคือต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ช่วยพา V-Mark ไปแบบทำให้คนทั้งโลกได้รับรู้ว่า V-Mark มีตัวตนจริงๆนะไว้รอหลังจากจบโปรเจกต์ก็รอฟังแล้วกันว่าจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้น ต่อๆไปเรื่อยๆฝากซับพอร์ตน้องๆกันไปเรื่อยๆเรื่อยนะหลังจากนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมแต่คิดว่าทุกคนจะต้องได้เจออะไรอีกแน่นอนในเสาร์หน้าเออรอติดตามนะครับอ่ะโอเคตอนนี้เครื่องพี่หยินเริ่มร้อนแล้ว,เด,ว <laughs> เดี๋ยวไว้แบบรอนแาเออเดี๋ยวไว้แบบไปเจอกันใหม่บ๊ายบายฮะ มันร้อนแล้วพี่มันร้อนมากเลยพูดไม่ได้จริงจัง